บรรยากาศขณะกำลังพลจากกองทัพบกเร่งมือขุดลอกพื้นที่หนองเลิงเปือยที่ตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์จากครั้งหนึ่งที่พื้นที่แห่งนี้เป็นเพียงหนองน้ำลึกประมาณสามเมตรเมื่อถึงหน้าฝนก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากหน้าแล้งก็มีน้ำไม่พอใช้ เมื่อไม่อาจทนความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นซ้ำๆมานานหลายปีโดยไม่เห็นหนทางคลี่คลายองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าอ้อยจึงเป็นตัวแทนราษฎรยื่นฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและดำเนินการสร้างเป็นพื้นที่แก้มลิงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่กองทัพบกต้องระดมกำลังพลจากกองทัพภาคที่สองและกรมการทหารช่างแบ่งการขุดลอกเป็น แปด กองพันเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โจทย์ใหญ่ของที่นี่คือทำอย่างไรจะขุดลอกหนองแห่งนี้ให้สามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นในที่สุดพวกเขาก็พบว่าต้องแบ่งการทำงานเป็นสองระดับ ค่ะจากแนวดินด้านบนนะคะจนถึงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นความลึกไม่ต่ำกว่าห้าเมตรนะคะที่หน่วยทหารที่นี่ค่ะช่วยกันขุดลอกที่แก้มลิงแห่งนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะพวกเขายังต้องขุดลึกลงไปอีกสามเมตรนะคะจนถึงจุดต่ำสุดค่ะเพื่อให้ที่แห่งนี้สามารถรองรับน้ำได้มากที่สุดค่ะ จากภาพหน้าตัดแสดงให้เห็นว่าการขุดลอกเริ่มจากขอบหนองสูงห้าเมตรก่อนจะทำเป็นชานพักประมาณสี่เมตรเพื่อช่วยให้ปลามีที่วางไข่และเติบโตจากนั้นพวกเขาขุดลึกต่อไปในระดับดินเดิมก้นหนองอีกสามเมตรวิธีนี้จะเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำได้มากขึ้นเท่าตัวจาก สามล้านห้าแสน ลูกบาศก์เมตรเป็น หกล้านห้าแสน ลูกบาศก์เมตรส่วนดินที่ขุดขึ้นมาจะนำไปทำคันกั้นน้ำลักษณะถนนรอบหนองเลิงเปือยให้รถสามารถวิ่งสวนได้ ดินที่เหลือจะนำไปถมพื้นที่รอบๆเพื่อปรับเป็นพื้นที่แปลงสาธิตทางการเกษตรต่อไป ตลอด หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันของการทำงานกับการขุดลอกดินปริมาณมหาศาลกว่า ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรกำลังพลเหล่านี้ต้องเผชิญปัญหาที่เรียงหน้ามาท้าทายการทำงานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
นะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนตอนเหนือของหนองเลิงเปือยเนี่ยจะเป็น จุดที่เป็นหินดินดานนะครับที่ค่อนข้างยากแต่ในส่วนของกองพันทหารช่างสนามที่กองพันทหารช่างที่สองร้อยสองเขาก็พยายามทำให้ ให้ได้ความลึก มากที่สุดนะครับเพื่อชาวบ้านจะได้รับประโยชน์สูงสุดครับ
ถึงวันนี้งานขุดลอกได้เสร็จสมบูรณ์แล้วที่เหลือคือการเก็บกักน้ำให้เต็มที่ในฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงแต่งานใหญ่ยังไม่จบเพียงเท่านี้หลังจากนี้จะต้องเฝ้าดูว่าผลสัมฤทธิ์จากความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆจะเกิดขึ้นตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวพระราชดำริต่อไปอย่างไรสันติพลพลบุตรถ่ายภาพกรพินจารุวรศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นรายงาน